ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนรักเก่ามาชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูๆ ฝันเห็นแฟนเก่ามาชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แปลว่าอะไร Hangman แดคิวล่า แดคิวล่า ท่านเขาแดคิวล่าโอ้โห นักล่าแวมไพร์ Hangman ท่านเขาแดคิวล่า นักล่าแวมไพร์ เทพธิดาสงครามไดอาน่า คนจมน้ำตาย คนกระโดดลงแม่น้ำ The Moon ฝันว่าแฟนเก่ามาชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหาร เป็นฝันไม่ดีเอามากๆเลยค่ะ ท่านจะถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกนินทาว่าร้าย จนทำให้เดือดร้อน จะถูกใส่ร้ายป้ายสี จนทำให้เดือดร้อน มีคนน่ะคิดร้าย ท่านสามารถเอาชนะศัตรูได้ ท่านสามารถเอาชนะศัตรูได้ อันนี้โดนใส่ร้ายป้ายสี อันนี้ก็สอบตกอกหัก ถูกกลั่นแกล้ง มีคนคิดร้าย มีคนต้องการจะแก้แค้นท่าน มีคนต้องการจะแก้แค้นท่าน ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์ และก็ราศีกุมค่ะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์กับชาวราศีกุม เนี่ยมีคนเนี่ยต้องการจะกลั่นแกล้งท่าน อันเนี้ยโดนใส่ร้ายป้ายสี มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งท่าน โดยการใส่ร้ายป้ายสี เนี่ยเหมือนเขาต้องการจะแกล้งโดยการใส่ร้ายป้ายสีเพื่อให้ท่านโดนไล่ออกจากงานน่ะ แต่ท่านสามารถเอาชนะได้ เพราะว่ามีคนให้ความช่วยเหลืออยู่ อาจจะเป็นชาวราศีกุม ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ได้ ราศีเมษได้ค่ะ เลขนำโชคนะคะ 6 4 6 4 4 6 ฝันลักษณะแบบนี้มันหมายความว่ามีคนอิจฉาริษยา ต้องการจะทำให้ท่านเดือดร้อน แต่คุณน่ะจะเจอคนที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ น่าจะเป็นชาวราศีกุมราศีสิงห์เป็นหลักค่ะ อาจจะราศีตุลด้วยก็ได้ แต่ท่านสามารถเอาชนะได้นะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นเนี่ย 1 1 2 3 เนี่ยไม่ดี หมายถึงโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้ง มีคนต้องการจะทำให้ท่านตกงานหรือเดือดร้อนนะคะ เลขนำโชค 6446 ค่ะ